หัวใจสำคัญของการจัดงานภาวนาเพื่อแผ่นดิน จริงๆแล้วหลักการไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ในเมื่อเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยเรายังต้องการบุญเพื่อหนุนชีวิต แล้วประเทศชาติจะไม่ต้องการบุญได้อย่างไร ประเทศที่ปราศจากพลังบุญเกื้อหนุนก็จะกลายเป็นประเทศที่ล้มเหลว เพราะเหตุนี้เราจึงมารวมตัวกันในฐานะนักภาวนาเนี่ยเพื่อสละความสุขส่วนตน เพื่อชำระจิตให้บริสุทธิ์ ให้เกิดเป็นบุญ ซึ่งเป็นพลังผลักดันให้กับประเทศของเรานั้นได้พ้นภัย ได้มีความสุข มีความเจริญ มีความสถาพร ซึ่งคำว่าชาตินั้นก็หมายรวมถึงสถาบันชาติ ศาสน์กษัตริย์ กว่าที่เราจะยืนมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ด้วยบุญคุณของชาติ ชาตินั้นก็เปรียบเหมือนเสาเข็มของชีวิต ถ้าไม่มีชาติเราก็จะเป็นคนที่ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสเรียนหนังสือ ไม่มีโอกาสสร้างบ้านสร้างเรือน ไม่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ถ้าปราศจากชาติ ปราศจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ปราศจากศาสนาที่เป็นที่พึ่งพิงทางใจ ในวันที่ใจของเราล้มเหลว ในวันที่เราประสบวิบาก เราจะหันหน้าไปหาใคร ดังนั้นการมาภาวนาเพื่อแผ่นดินนั้น ไม่ใช่กิจที่ท่านควรจะมา แต่เป็นกิจที่ท่านต้องมา